มันไม่ออกกันมา ออกมาก็ชนเลยจ้า
คู่เอกมันขึ้นขึ้นนะมันจะสูงนะ
เออเมื่อคืนกูได้ยินเสียงคุ้งคุ้ง ใช่มันแค่นี้
หนีแล้วปล่อยไปตัวเหลืออีกห้าตัว
มากระแทก
นั่นแหละตัวผู้
หกตัวที่เหลือหกตัวตัวนั้นไม่ค่อยเอาใครละ
ตัวผู้มันต้องจับ เอาแต่ตัวเมียไว้
โอ้แต่มีน้ำเนาะ
ขี้ได้เลยขี้
มี
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้แล้วแต่นู้นอ่ะ
แต่นู้นไม่มีอ่ะขี่ไปดูฟากนู้นไอ้นกไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว
โอ้ที่กว้างไปด้วยเดี๋ยวเขาจุดไฟกวนมันเลยน่ะ
กินนมแล้วจ้า หิว
อืม
ผมไปดูเมื่อวานเนี่ย
ก็นั่นแหละ
เขากวนมันเร็วอ่ะกวนให้มันหนีอ่ะ
กลัวแหละ เออ
งัวมันเยอะงัวมันร่วมร้อยอ่ะ
วัวมันเยอะเนี่ยมันเหยียบขนาพังไง
เยอะ โอ้ผม10 กว่าตัวเองผมไปเลี้ยงตั้งเป็นเดือนแล้วตรงนั้นอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะไอ้พวกนี้มาโอ้โห
เออ เอางัวเขาเยอะ
ใช่รู้เลยผมไปดู
เพราะมันเหยียบขนาพังไง
มึงจะ
ดึกจะเลี้ยงอะไรนั่นน่ะน้ำอ่ะ
เขาให้กินนมมึงไปเลีย จิโม
ไปแหกก็ยากหมด
ทีนี้ เออ
ไปแหงข้าวแทบเหี่ยวเลย
เหี่ยวดิ
ข้าวตอ
เออ
เหี่ยวเลยเริ่มเหี่ยวเลยล่ะไอ้แดดอ่ะ
แค่นั้นแหละ แต่ว่าจะไปไล่เล็มไฟซะหน่อยสิน่ะ
เริ่มจุดไปเยอะแล้วไปดูเมื่อวานนี่ขี่ไปดูมันเป็นโอ้มันอยู่ตรงเก่าตรงไอ้นาไอ้จ้า
อืม เออ
มันใช้ขอไอ้จ้าอยู่ถ้าไอ้ขิงไม่ให้อยู่
อืม ไอ้จินไม่ได้ทำแล้วไอ้นั่นมันทำไอ้หวิง
หญิง
เออ
โอ้รู้ไอ้สิง
ไอ้สิงเลิกหมดแล้ว
พี่หญิง
เออ
พี่หญิง ลูกหมอไอ้เส้นกับไอ้
นั่นแหละแหละ
หญิงไม้ไหวแล้วกินหากินเหล้าแล้ว
เออ
ไปสักไปแบบเก่าเลย
เออ
ผมบอกว่าแกไม่น่าไปกินโอ้ หมอก็แก่แล้วเนาะหมอเลิกแล้วหมอเบียบโหเป็นสภาพเก่าเลย
เออ ใช่ ไอ้ทีเล็กทีไอ้นั่นเขาทำแล้ว
ผมรู้ไอ้น้องไอ้ก้อ
ไม่หลังเอาแล้ว
โอ้ ไม่รู้ผมรู้ไอ้น้องไอ้ก้อเนี่ย
อ้วน มันจะชนเขาไหม
กับมันเป็นอัมพาตไปไหนได้ไหนเล่า ไอ้ทีน่ะ
ไอ้จินเป็นอัมพาต
นอนกินทูดอยู่น่ะ
อ้าว
ทำไม่ได้ไงหญิงถึงทำหมดไง
ผมไม่รู้ว่าจินเป็นอัมพาต
มันทำจนนาแปลงน้อยข้างเพียเกตเนี่ย
โอ้ทำแปลงเดียวแปลงนั้น
แล้วก็ โน่นอีกแล้วก็โน่นผมแดงนู่นอีก
แสดงว่าลูกมัน
อ้าวนี่เล่นรถแล้ว
เออ
ลูกไอ้สิงห์อ่ะ
เออ
สองตัวแล้วเหรอเธออะ อุ้ยขี้ใส่หัวลูก ไปดีกว่า ขี้ใส่หัวลูก
เรียกตลอดไม่เอาไปแค่กับคุยแล้วก็ไป
ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมไทยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะใจเย็นๆนะลูก
แจ็คก็ไปนอน ไปลูก
หนีก่อน
จะเอานมกินก่อนที่แล้วก็ไม่หลัง เอานมกินแล้วมันก็เจ็บที่